โอ้โหหม่ำเยอะๆลูกหม่ำเยอะๆเออหม่ำลูกหม่ำเออเคี้ยวเก่งเก่ง เออเคี้ยว เก่งครับเออหม่ำข้าวด้วยโอ้โหเก่งเลยหม่ำสองอย่างเลยเหรอ โอ้โหเก่งจังเลยดูสิ
โอ้หม่ำข้าวกับอะไรครับ
หม่ำข้าวเปล่า
ได้แต่
เนื้อไก่ข้าวมันไก่หม่ำข้าวเปล่า
อ่ะ เคี้ยวแล้วน้องโฮปเคี้ยว
ไข่ตุ๋นไหม
เคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็วเคี้ยวเร็ว
เออเคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวพอนะ
เก่งเยี่ยมเยี่ยม
หม่ำนะ
โซนิกมีพลังแล้วเพราะสนุกโซนิกกินทั้งข้าวกินทั้งบะหมี่เลย
หม่ำไปก่อน อืม โอ้โหพลังเยอะเลยเหรอเออเก่งเก่งมาก
พลังเยอะมากเลย
ช้อนจับลูกช้อนจับอ่ะช้อนป้อนหน่อยป้อนเคี้ยวหมดแล้วเดี๋ยวหม่ำน้ำนะโอ้โหพลังเยอะเลย